บอนสีสวย234บารมีบอนสวัสดีจ้าจะส่ง1ต้น2ต้น50นะพี่ๆ3ต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจตัวแอดไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อ0649310997โทรเด้อทักไลน์หาน้องก้อยได้เลยครับผมไม้สวยกระถาง 5.5 ครับพี่แล้วที่แม่ฟ้าหลวงนะพี่ต้นนี้สวยมากรอดใหม่เจ็บมาออกมาเลยแม่ฟ้าหลวง100ครับพี่ต้นที่1แล้วกันอ่ะ100ต้นที่1แม่ฟ้าหลวงนะครับพี่สวยๆเลยจ้ะสีสวยหวานเจี๊ยบอ่ะแม่ฟ้าหลวงอันนี้ออกสีพาสเทลเลยนะพี่เนาะต้นนี้100ต้นที่2ครับพี่แม่ฟ้าหลวง100ต้นที่2อย่างต้นที่2อีกสัก1ต้น แม่ฟ้าหลวงครับพี่อันนี้ออกแผงๆหน่อยอ่ะ100ต้นที่3ครับพี่100ต้นที่3หลอดใหม่มาแล้วนี่เลย สวยด่างฮาร์ปเครื่องครับเครื่องครับพี่100ต้นที่3แม่ฟ้าหลวงสีกาญจนาเจน2นะพี่หน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบเลยสีกาญจนาพิเศษใบนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่100สีกาญจนาพิเศษครับพี่สีกาญจนาพิเศษแล้วก็ ต้นนี้ครับพี่บังเกิดเกล้าน้องอ้วนกลมครับพี่อ้วนกลมอ้วนกลมบังเกิดเกล้า150จ้าหน้าสวยๆครับพี่นี่เลยใบใหญ่เบลเลอร์เบลเลอร์บังเกิดเกล้า150บับเบิ้ลบีบับเบิ้ลบีครับพี่นี่เลยเหลืองตัดเขียวสวยๆครับพี่100บับเบิ้ลบีครับพี่100เดียวหน้าสวยๆครับพี่บับเบิ้ลบีจ้ะบังเกิดเกล้า150ครับพี่ต้นที่2นี่เลยป้ายสวยฮาร์ปครึ่งน้องอ้นกลมบางเกิดเกล้า150ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2ส่วนด้านใน เทพชุมนุมครับพี่นี่เลยไม้ สวยต้นนี้โกอินเตอร์ครับพี่บินออกนอกสำหรับเทพชุมนุมเนาะตอนนี้ต่างชาติมาตามหาทั้งจีนและไต้หวันนะพี่เนาะเทพชุมนุมน้องขอแบ่ง150ครับพี่เทพชุมนุม150สวยๆต้นนี่จ้ะพี่นี่จ้ะ150งามๆเทพชุมนุมบับเบิ้ลบีเจออีกหนึ่งต้นเอาขึ้นนะครับพี่100ต้นที่2ครับผมบับเบิ้ลบี100ต้นที่2แล้วก็ปีกินนารี เล่นไฟกินนารีเล่นไฟครับผม100 100ครับพี่กินนารีเล่นไฟด่างสวยๆ100เดียวจ้ะและด้านนี้มณีล้อมเพชรหน้าแผงเด้อหน้าแผงนี่เลยสวยฮาร์ปเครื่องครับพี่ใบใหม่มาแล้วนี่เลยด่างจำออกมาเลย100มณีล้อมเพชรหน้าแผงครับพี่หน้าแผง100เดียวจ้ะและเมืองลิกอรบอยู่มุมนี้เดี๋ยวนะนี่เลยจ้ะ หน้าหวานเลย100ครับพี่เมืองลิกอด่างหวานหวานด่างชมพูครับพี่100เดียวแล้วก็มี ตัวนี้ เหนือดวงครับพี่นี่เลยป้ายน้อยแต่ป้ายนะสำหรับใครที่ชอบความใหญ่นะพี่เหนือดวงต้นนี้จ้ะ150ครับพี่เหนือดวงใหญ่ๆป้ายน้อยแต่ป้ายนะป้ายทุกใบเด้อ150ครับผมเหนือดวงครับพี่ มา อีกหนึ่งต้นละกัน150ต้นที่2ครับพี่เหนือดวงใบใหม่ล่าสุดใบนี้จ้ะนี่เลยใบที่ป้ายเยอะๆนะพี่เนาะความใหญ่นี่ใครชอบไม้ใหญ่150ต้นที่2ครับพี่เหนือดวงครับผมเหนือดวงแล้วก็ เทพพระสุธาเทพสุธาครับพี่นี่เลย100 100ครับพี่ไม้เหลืองบอลกลับเหลืองครับพี่เทพพระสุธา100ครับพี่100เดียวจะราศีมีนอันนี้เป็นหน้า แผงนะพี่ราศีมีนแผงนี่เลยจ้ะหลอดใหม่มาแล้วแจ่มว้าวครับพี่แจ่มว้าวนี่หลอดใหม่ครับผมฮาร์ปเครื่องเด้อนี่ผมไม่ดูหลังใบเลยฮาร์ปเครื่องฮาร์ปเครื่องใบใหม่150ราศีมีนหน้าแผงครับพี่ใบใหม่ฮาร์ปครึ่ง150และน้องโรสโรสโรสครับพี่หน้าแผงด่างสวยเลยโรส นี่ครับพี่ด่างสวยๆหน้าแจ่มแจ่ม โรส450ครับพี่นี่เลยหน้าสวยหวานโรสแผงนะพี่โรสหน้าแผงเนาะหน้าเดิมเขาจะเป็นหน้าชมพูครับพี่ด่างตัดชมพูอันนี้จะเป็นมันจะเป็นพื้นเขียว ด่างตัดขาวอมชมพูโรสแผงครับพี่450หน้าว้าวๆแล้วก็ เกสรภูมิลินครับพี่150เกสรภูมิลินใหญ่นะนี่เลยด้านข้างครับผมรอดใหม่มาแล้ว150เกสรภูมิรินแล้วก็เศรษฐี มาเศรษฐีครับพี่เศรษฐีมาเศรษฐีมาเศรษฐีตัวนี้นี่จ้ะ150ครับพี่ ไม้แบบว่าสะโพกผายใบเรียวครับพี่ด่างชมพูม่านเศรษฐี150ครับผมและศิราหุ้มทองครับพี่ศิราหุ้มทองแผงทั้งแผงนี่เลยนี่เลยต้นนี้ครับพี่หน้าสวยๆ200ครับพี่ศิลาหุ้มทองแผงหน้าด่างขาวใบใหม่เปิดหน้าเหลืองทองฮาร์ปเครื่องฮาร์ปเครื่องครับพี่ศิราแผง200ครับพี่นี่เลยสวยๆเลยจ้า เมืองนครชุมครับพี่ต้นใหญ่ๆหน้าสวยๆครับพี่ต้นนี้100 100เมืองนครชุมครับผม100เดียวแล้วก็ทองเศรษฐีครับพี่นี่เลยใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นนะสี่ชั้นสี่150ทองเศรษฐีครับพี่นี่เลยเหลืองส้มส้มเหลืองทองเศรษฐี150ครับพี่รัด ซับลุงโลดซับลุงโลดนี่หน้าเขียวตัดชมพูหวานสวยครับพี่ซับลุงโลด100เช่นกันครับพี่สวยๆ100เดียวซับลุงโลดครับพี่แล้วก็ไม้ตัวนี้ครับพี่สยบปัตตภีครับผมนี่เลยไม้สวยๆครับพี่ใบด่างชมพูสวยหวานสยบปัตตภีครับพี่250สวยๆต้นที่1ครับพี่สยบปัตตภีและต้นนี้ครับพี่250ต้นที่2ครับผมสยบปัตตภีครับพี่นี่แหละจากสวยๆใบเขาจะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรใบคอมแพคหน่อยนะพี่เนาะ สวยๆแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครแหละไม่มีใครเหมือนครับผม ด้านนี้หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองใหญ่ครับพี่100 100หลวงตาเมืองต้นใหญ่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่แดงปัดหาบครึ่งเลย100หลวงตาเมืองใหญ่ๆแล้วก็รักเอ้ย แจ่มมากครับพี่ต้นนี้เป็นรักเอยใหญ่ที่ว่ามีหน่อมาแล้วครับพี่นี่เลยจ้ะหน่อน้องหน่อน้องเนาะรักเอยใหญ่ครับพี่หน้าสวย150ครับพี่เดี๋ยวดูใกล้นี่จ้ะ นี่สวยใบใหญ่เบ้อเร่อเลย150รักเอยใหญ่เขียวแดงขาวครับพี่สวย3สีเลยและต้นนี้นางเรื่อมรายวันครับพี่ด่างสวยโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลยนางเรื่อมราย วันครับพี่สวย250ครับพี่ด่างแจ่มๆนางเลื่อมรายวันไม้ด่างสวยนะพี่แล้วก็กัดเริ่มเขาจะเริ่มกัดสีมาในตอนโตอีกทีอันนี้เริ่มมาได้พี่เนาะกัดชมพูกัดชมพูนางเลื่อมรายวัน250ครับพี่250สวยๆต้นนี้จ้ะแล้วก็มา มหาราช มหาราชมหาราช100 100ครับพี่มหาราชจะผมจะขึ้นมหาชัยคู่ให้แล้วก็ไม่มีตู้นี้อ่ะมหาราช100ครับพี่เป็นญาติกับมหาชัยทาม คอนมูลคอนมูลนี่ไม้สวยครับพี่บอนสีตับพระจันทร์คอนมูลครับพี่ไม้ด่างเหลืองสวยสวยต้นนี้ขอ700คอนมูลกระถาง6นิ้วครับพี่นี่เลยล้นล้น700คอนมูลจ้าแล้วด้านในเดี๋ยวไปดู เลกาซี่อ่ะสวยๆครับพี่150ครับพี่เขียวตัดแดงสวยสว่างสว่างเลกาซี่ สวยขยี้ใจครับพี่150จ้ะ หนึ่งเดียวครับพี่หนึ่งเดียวแดงแป๊ดเลยนี่เลยจ้ะหนึ่งเดียวในจักรวาลครับผม 5.5 นิ้วล้นแล้วพี่ลงกระถาง8อุ้ม10ได้แล้วต้นนี้ครับพี่250ต้นที่1หนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่หน้าแดงสวยฉ่ำ250ต้นที่2ครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลครับผมนี่เลยใบใหม่ล่าสุดแดงแป๊ดเลยครับพี่แดงแป๊ดเลย250ต้นที่2หนึ่งเดียวในจักรวาลและผมมีไม้เหลืองตัวนี้อ่ะสามเกลอสามเกลอครับพี่นี่เลยกลมเขียวเหลืองสวยสวยครับพี่600ต้นที่1ครับผมสามเกลอสามเกลอนี่เลยครับผมไซส์ไม้หัวไซส์ตั้งแม่เลยพี่ไซส์แม่พันธุ์แล้วเนาะ600ต้นที่1สามเกลอสวยๆอีกหนึ่งต้น สามเกลอ600ครับพี่ต้นที่2ต้นที่2ครับพี่นี่เลยทรงใบเขาแบบไม่ได้เป็นไรนะพี่เขาเป็นอย่างนี้เองนะเขาเป็นไม้ทรงแบบนี้นะพี่เนาะสามเกลอ600ต้นที่2จ้า รัศมีเงินป้ายแจมแจมครับพี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่100 100ครับพี่รัศมีเงินร้อยเดียวอ่ะวางนี้ก่อนครับพี่นี่เลยต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่นี่จ้ะรัศมีเงิน100ครับพี่ร้อยเดียว ทองสยามหน้าดั้งเดิม original นะพี่หน้าแดงเหลืองทองยกให้ดูครับพี่สวยมากสวยมาก100ทองสยามครับพี่หน้าแดงเหลืองทองสวยฉ่ำร้อยเดียวครับผมแล้วก็ทองนพเก้าครับพี่หน้าสวยเข้มเข้มใบป้อมๆนะพี่เนาะหลอดใหม่มาแล้วนี่ใบใหม่ครับพี่อุ้ย แจ่มมากนี่ใบใหม่ล่าสุดครับผมยังกลางไม่สุดยังกลางไม่สุด300ทองนพเก้าครับพี่นี่เลยจ้ะแจ่มแจ่มใบใหม่สูดจัดครับพี่สวยมากต้นนี้แล้วก็มีดาราเนาะดาราใหญ่ดารานพรัตน์100ครับพี่ดารานพรัตน์ร้อยเดียวจ้ะมณีล้อมเพชรอันนี้หน้าดั้งเดิม original ครับพี่100เช่นกันนี่เลยหน้าด่างชมพูสวยๆครับพี่100มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original นะครับผมส่วนด้านนี้ลูกไม้นี่เลยใบกลมด่างปลาคาร์ฟครับพี่200สวยๆต้นนี้จัดไปครับพี่นี่เลยจ้ะหวานเจี๊ยบเขียวชมพูเข้มตัดกับชมพูอ่อนนะพี่เนาะลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟ200ครับผมแล้วก็มีไม้ใหม่ชื่อว่า มีดวงครับพี่มีเหนือดวงแล้วต้องมีดวงต้นนี้นี่ใบใหม่ล่าสุดเป็นไงล่ะพี่จำจลัดชัดจริง300ต้นที่1ครับพี่มีดวง ใครไม่มีดวงต้นนี้มีดวงจ้ะปามต้นที่1ต้นที่1มีดวงสวยๆครับพี่อ่ะต้นนี้ครับพี่300ยกดีกว่าต้นที่2ครับพี่มีดวงจ้า ศิลาแผงสอนครับพี่ต้นนี้ศิลาหน้าสวยนี่เลยหน้าเหลืองตัดม่วงฟอร์มใหญ่ด้านข้างครับพี่ศิลาแผงสอน200ต้นสวยๆผมจะขึ้นต้นที่1แล้วไม่ได้มีต้น2พี่มีต้นเดียวอ่ะตรงนี้ <laughs> ศิลาแผงสอนครับผม200ครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองตัดม่วงสวยๆครับผมศิลาแผงสอน200จ้ะแล้วก็กาคาบพริกครับพี่นี่เลยฟอร์มใหญ่ไซส์ล้นๆ 5.5 ครับพี่หน้าแดงๆตัดป้าย คาบมาแบบเข้มๆครับพี่150กาคาบพริกครับพี่ต้นนี้นี่เลยคาบมาแจ่มจัดและลูกไม้ ด่างขาวครับพี่เปิดหน้าใบด่างเหลืองแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยจ้ะนี่เลยหน้าเข้มเข้มครับพี่นี่เลยอันนี้คือใบเก่าของพี่เนาะที่เขาจะด่างขาวนี่คือเปิดด่างเหลืองใบใหม่ล่าสุดแล้วอ่ะสวยๆครับพี่700ต้นที่1ครับพี่ลูกไม้เปิดหน้าด่างเหลืองลูกไม้700ต้นที่1ครับพี่กระถาง6นิ้วนี่เลยด่างขาว และเหลืองเม็ดแดงตัดชมพูลอยครับพี่สวยๆ700ต้นที่1เนาะแล้วก็มีหนึ่งต้นขึ้นต้นนี้ให้งามๆครับพี่ลูกไม้เปิดเหลืองมาแล้วเช่นกันครับพี่700ครับพี่ต้นที่2ต้นที่2นี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใบนี้เลยครับผมสวยสวยครับพี่ ลูกไม้ด่าง700ต้นที่2จ้า ไม้ใบกลมตับเดือนครับพี่ต้นนี้เดือนสิงหาคมกลมบล็อกครับพี่เม็ดสีกัดสวยมาแล้ว200ต้นที่1ครับพี่สิงหาคม200ต้นที่1สิงหาคมครับพี่กลมบล็อกกัดสีสวยมาแล้วเช่นกันหลอดใหม่กำลังซิมาครับผม200ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2เนาะนี่เลยสิงหาคมครับพี่ลูกไม้ไม่ใช่ลูกไม้ไม้กลมสิงหาคมต้นที่2ครับพี่ไม้กลมกับเม็ดสีเนาะทองนพเก้าครับพี่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งผมมาเจอต้นแจ่มๆขึ้นให้เลือกเป็นตัวเลือกเป็นช้อยตัวเลือกหลอดใหม่มาแล้วก็แล้วกันครับพี่300ต้นที่2ครับพี่ทองนพเก้าครับพี่ทองนพเก้าและแดงๆด้านข้างนี้เลยครับผมเดชชัยศรี250ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1เดชชัยศรีแดงๆแดงๆฟอร์มใหญ่ครับพี่เอาไปยกลงกระถาง10ยังล้นอ่ะยังล้นอ่ะ250ต้นที่2ครับพี่เดชชัยศรีเดชชัยศรีแล้วก็250ต้นที่3ครับพี่ต้นที่3เนาะนี่เลยแดงๆใหญ่ๆครับพี่ล้นกระถาง 5.5 มากอ่ะต้นนี้ฮาร์ดบีทฮาร์ดบีทครับพี่เหลือต้นเดียวแล้ว250ครับพี่ไม้หน้าหวานนี่เลยกัดสีหวานๆแบบนี้ครับพี่ฮาร์ดบีทฮาร์ดบีทไซส์ใหญ่แม่พัน250ครับพี่ต้นที่1แต่ไม่มีต้นที่2เพราะว่าเหลือต้นเดียวแพมแพมอ่ะแล้วก็ซันเซ็ตใหญ่250ครับพี่นี่เลยหน้าส้มเหลือง เหลืองส้มส้มเหลืองครับพี่นี่เลยป้ายตัดพื้นน้ำตาลสวยๆครับผม250 Sunset Sky จ้า ด่างม่วงสวยฮาร์ฟครึ่งเลยครับพี่ต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดแผงครับพี่แผงด่างม่วงเนาะต้นนี้เลยครับพี่นี่เลยจ้ะม่วงสวยฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่งครับพี่เมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วง300ครับพี่ต้นนี้สวยๆฮาร์ฟครึ่งใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยด่างม่วงฮาร์ฟครึ่งตรงเป๊ะตรงเป๊ะครับพี่สวยๆ300จากเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงเนาะเวสเกตหน้าแดงๆครับพี่นี่เลยแดงสวยฉ่ำเวสเกตนี่ใบใหม่ล่าสุดพี่เอ้ยแดงแป๊ดเลย350ครับพี่สวยๆเวสเกตครับพี่350ต้นที่1ต้นที่1เวสเกตสวยๆครับพี่350ต้นที่2ต้นนี้ครับพี่ฮาร์ฟครึ่งจ้ะนี่ใบใหม่เพิ่งกลางครับพี่ยังกลางไม่สุดจ้ะสวยมาก350ต้นที่2เวสเกตเวสเกตครับพี่แล้วก็ด้านนี้แฮปปี้เนตอยู่เย็นเป็นสุขไม้เหลืองครับพี่ไม้เหลืองหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยจัดไปครับพี่สวย550จ้ะเวสไม่ใช่ <laughs> เวสเกตแฮปปี้เนตอยู่เย็นเป็นสุขครับพี่550แล้วก็ถุงทองต้นนี้ไม้เขียวเหลืองครับพี่เม็ดขาวแดงรอยเด่นๆน้องชื่อว่าถุงทองครับผม300ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ด้านข้างครับพี่นี่เลยถุงทองครับพี่นี่เลยเหลืองตัดเขียวครับพี่เม็ดขาวแดงถุงทองถุงทอง300ครับพี่ใหญ่เบลิ่มเบริ่มและต้นนี้ลูกไม้ครับพี่ลูกเมืองเกาะเกร็ดนี่ด่างสวยเดี๋ยวผมยกออกมาให้ดูนี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่แจมแจม550ครับพี่ลูกไม้ใบกลมลูกเมืองเกาะเกร็ดผมไม่ดูใบใหม่ล่าสุดยังกลางไม่สุดนะยังพุ่งไม่สุดครับพี่สวยฮาร์ฟครึ่งครับพี่ฮาร์ฟครึ่งฮาร์ฟครึ่งลูกไม้ กลมเมืองเกาะเกร็ดครับพี่550จ้ะต้นนี้อ่ะสนใจต้นไหนครับพี่กริ๊งกลางกลางเกงบอนสีสวย234บารมีบอนคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ